เวทีแลกเปลี่ยนต่อการเลือกตั้งแหลงให้เทือนการเมืองใต้เลือกตั้งอบจสตูลปี หกแปด ที่ไทย พี บี เอส ศูนย์ข่าวภาคใต้สำนักเครือข่ายและการมีส่วนร่วมสาธารณะและมหาวิทยาลัยทักษิณร่วมกันจัดขึ้นสำหรับสนามเลือกตั้งนี้นะคะมีผู้สมัครทั้งหมด สี่ คนค่ะซึ่งทุกคนให้ความสำคัญก็มาร่วมเวทีในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามคอการเมืองวิเคราะห์กันว่ามีการแข่งกันจริงเนี่ยเพียงสองคนค่ะก็คือนายสำริดเลียงประสิทธิ์อดีตนายกอบจสตูลสามสมัยแม้ว่าจะใช้ชื่อทีมสตูลสันติธรรมแต่ก็มีสสพรรคภูมิใจไทยนั้นให้การสนับสนุนชูสโลแกนขอลงรับสมัครเป็นสมัยสุดท้ายเพื่อสานต่องานค่ะก็แข่งกับนายอูมันอาเกมหัวหน้าทีมรวมพลังสตูลอดีตผู้จัดการธนาคารอิสลามเป็นทีมใหม่เพิ่งจะชิมลางในสนามเลือกตั้งเป็นครั้งแรกแต่ก็มีคณะทำงานของพรรคประชาธิปัตย์นั้นร่วมสนับสนุน เป้าหมายก็หวังดึงฐานเสียงจากกลุ่มพี่น้องชาวมุสลิมที่มีอยู่ร้อยละเจ็ดสิบของจังหวัดค่ะ ทั้งนี้การลงพื้นที่ทำข้อมูลทางวิชาการของมหาวิทยาลัยทักษิณต่อสภาพปัญหาและก็แนวทางการพัฒนาที่ชาวจังหวัดสตูลนั้นต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างอบจสตูลนั้นเร่งแก้ไขก็คือปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างขยะบนเกาะซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เริ่มทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเช่นเกาะหลีเป๊ะการบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลนเพื่อครอบครองที่ดินรวมถึงปัญหาภัยแล้งด้วยค่ะ